ในดินแดน Lan Na อันรุ่งเรืองนาม เขลางนคร หรือจังหวัด Lampang ในปัจจุบัน มีพระอารามศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือด้านพุทธานุภาพ และอภินิหารมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล นั่นคือ วัดพระธาตุลำปางหลวง ตำนานการสร้างและอภินิหารของพระธาตุแห่งนี้ยังรากลึกในความเชื่อของผู้คน เป็นดังเสาหลักทางจิตวิญญาณที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพ หลังจากการตรัสรู้และเผยแผ่พระธรรม พระองค์ได้เสด็จมาโปรดสัตว์ในดินแดน Lan Na มาถึงบริเวณที่ตั้งของวัดพระธาตุลำปางหลวงในปัจจุบัน ณ ที่แห่งนี้พระองค์ได้ประทับอยู่ครู่หนึ่ง และพยากรณ์ว่าในอนาคตจะมีพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์มาประดิษฐานณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของมนุษย์และเทวดา กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายร้อยปี จนกระทั่งถึงสมัยของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถและศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า พระนางได้ทรงทราบถึงพุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระธาตุที่จะมาประดิษฐานที่เขลางนคร จึงได้มีพระราชดำริที่จะสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตามตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งพระนางจามเทวีได้ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระอัฐิธาตุส่วนหน้าผากข้างขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถึงบริเวณที่สร้างพระธาตุ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น มีนกสาลิกาคู่หนึ่ง บินวนเวียนอยู่เหนือบริเวณนั้น ส่งเสียงร้องดุจจะแสดงความปิติยินดี ขณะที่ขุดดินลงไปเพื่อวางรากฐานเจดีย์ก็บังเกิดแสงสว่างจ้าผวยพุ่งขึ้นจากหลุม เป็นสัญญาณว่าสถานที่แห่งนี้เป็นมงคลและเหมาะสมอย่างยิ่ง ต่อการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ด้วยพระราชศรัทธาอันเปี่ยมล้น พระนางจามเทวีได้ทรงเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้น โดยมีผู้คนจำนวนมากจากทั่วสารทิศมาร่วมแรงร่วมใจกัน จนกระทั่งสำเร็จเป็นองค์พระธาตุอันงดงาม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ไว้ในไผ่เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน อภินิหารของพระธาตุลำปางหลวงมิได้หยุดอยู่เพียงการก่อสร้าง แต่ยังปรากฏให้เห็นประจักษ์อีกหลายครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ หนึ่งในเรื่องราวที่เล่าขานกันมาคือ เมื่อครั้งที่ข้าศึกต่างชาติยกทัพมาประชิดเมือง Lampang ชาวเมืองได้มารวมตัวกันที่องค์พระธาตุอธิษฐานขอพรให้พระธาตุคุ้มครอง ปรากฏว่าข้าศึกเกิดความหวาดกลัวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น และในที่สุดก็ถอยทัพกลับไป โดยไม่สามารถเข้ายึดเมืองได้ นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าถึงเงาพระธาตุกลับหัว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากแสงสะท้อนผ่านรูเล็กๆ เข้ามาในวิหารพระพุทธทำให้เกิดภาพองค์พระธาตุปรากฏบนผ้าหรือผนังในลักษณะกลับหัว ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ใจ และเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่ผู้ที่ได้พบเห็น พระธาตุลำปางหลวงจึงมิได้เป็นเพียงศาสนสถาน แต่เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา พลังแห่งพุทธานุภาพ และเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างผู้คนกับพระพุทธศาสนา ดุจดังแสงประทีปที่ส่องนำทางจิตวิญญาณของผู้คนในเขลางนคร ให้ยังคงยึดมั่นในคุณงามความดีตลอดมา